ปรับไปไม่มีฐานสามนะครับ อ่านะครับ อันนี้ ให้ดูว่าถ้าเรามีการเตรียมดินที่ดีครับ พืชก็จะเจริญเติบโตอย่างดีนะครับ ก็อันนี้เป็นง่ายๆเลยฮะเราจะเอาผลผลิตจากหญ้าเนเปียเราต้องช่วยหญ้าเนเปียนะครับ ต้องเริ่มจากการเตรียมดินที่ดีเลยนะครับ แล้วก็มีการจัดการที่ถูกหลายอย่างนะฮะ เริ่มจากการเก็บตัวอย่างดินนะครับ ถ้าดินแน่นก็ต้องลงริปเปอร์นะครับถ้ามีเป็นกรดเป็นด่างก็ใส่ปูนขาวเข้าไป นะครับ น้ำทิ้งจากฟาร์มปศุสัตว์จากโรงงานอุตสาหกรรมเกษตรครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้หญ้าเนเปียได้ปีละร้อยตันต่อไร่ต่อปีนะครับ เนื่องจากว่าน้ำทิ้งจากฟาร์มปศุสัตว์ ฟาร์มหมู ฟาร์ม ฟาร์มโคเนื้อโคนมครับฟาร์มไก่ที่มีน้ำทิ้งทั้งหลายนะครับ จะมีธาตุอาหาร และจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับ เพราะงั้นให้จินตนาการว่าตอนที่เราลงริปเปอร์ไว้นั่นแหละครับเอาน้ำทิ้งไปใส่ไว้เลย มันจะซึมลงไปในระดับที่เราระเบิดดินดานไว้ครับเพราะงั้น เมื่อหน้าแล้งมาหรือว่า นะครับที่เราปลูกเนเปียไปสิบปีนี่ฮะธาตุอาหารจะซึมไปรอไปข้างล่างแล้วนะครับ น้ำทิ้งจากฟาร์มจากโรงงานอุตสาหกรรมเกษตรนะครับก็ จากบริษัทคอนโปรดักอันนี้ก็เป็นพิสูจน์แล้วนะครับว่าเป็นน้ำที่มีธาตุอาหารสำหรับเนเปีย นะครับมีธาตุฟอสฟอรัสไนโตรเจนนะครับค่อนข้างสูงโดยเฉพาะไนโตรเจนสูงมากนะครับตามที่เราวิเคราะห์กัน นะครับแล้วก็ มันเป็นพืชที่ชอบนะครับไนโตรเจนนะครับ อ่านะครับสูตรอันนี้ นะครับ healthy soil นะฮะท่านจะต้องทำให้ดินมีออกซิเจน นะครับ ด้วยนะครับดินจะต้องไม่แน่นนะครับเพราะงั้นดินจะต้องร่วนซุยตลอดนะครับเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องทำ ระเบิดดินดานหรือลงไถสิวทุกครั้งหลังเก็บเกี่ยวนะฮะ นี่ครับอันนี้เทคนิคการตัดรากเก่า กระตุ้นให้รากใหม่มันเกิดแล้วแตกเยอะๆนะครับ แล้วก็นำมาสู่หน่ออย่างนี้ฮะถ้าหน่ออย่างนี้นะครับ ผลผลิตต่อไร่มันก็จะได้อยู่แล้วนะครับ สิบห้าตันสดนะครับ หรือถึงยี่สิบตันสดต่อการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้งสามารถทำได้นะครับ แล้วก็รวมแล้วก็ร้อยตัน อันนี้เป็นไปได้ครับตอนนี้อยู่ที่แปดสิบตันนะครับพี่วรพจน์ ในเกษตรกรที่เราพิสูจน์เทคนิคต่างๆเหล่านี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการ ใช้เครื่องตัดรากนะครับ การบำรุงต่อนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเทคนิคการปลูก แบบใหม่นะฮะ การปลูกหญ้าเนเปียเนี่ยครับ สมัยก่อนนะครับเราจะต้องใช้คนค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้ปัจจุบันเรามีการพัฒนาเครื่องปลูกขึ้นมานะครับซึ่งหนึ่งชั่วโมงจะปลูกได้ประมาณห้าไร่นะครับอันนี้คือ การปลูกเนเปียด้วยเครื่องปลูกนะครับ ท่อนพันธุ์เนเปียที่ได้อายุประมาณสามเดือนนะฮะ ก็จะมานะครับขนขึ้นเครื่องปลูกนะฮะแล้วก็จะมี คนปลูกนะครับคนขับหนึ่งคนนะครับแล้วก็คนสอดท่อนพันธุ์อยู่สองคน นะฮะ ซึ่งสามารถปลูกได้ประมาณชั่วโมงละห้าไร่ นะครับวันหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบ ไร่เป็นอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ ไร่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือการปลูกเทคโนโลยีการปลูกสมัยใหม่นะครับจากเดิมที่น้องๆอาจจะค้นเจอในอินเทอร์เน็ต ที่ว่าต้องใช้การปลูกแบบมันสำปะหลังที่ปักเสียบตอนนี้ ถ้าปลูกพื้นที่มากๆไม่ไม่ทันฮะต้องใช้เทคนิคตัวนี้นะครับ นะครับแล้วเครื่องตัวนี้นะฮะสามารถกำหนดความลึกของท่อนพันธุ์ได้นะครับ คือเนเปียนี่เราจะปลูกลึกเหมือนอ้อยไม่ได้นะครับคือใช้เทคโนโลยีอ้อยได้แต่ว่าจะปลูกลึกเหมือนอ้อยไม่ได้นะครับ อ่านี่ฮะอันนี้ท่อนพันธุ์เนเปียนะครับแล้วก็เขาจะมีตัวล็อก ความลึกไว้เรียบร้อยนะฮะประมาณไม่เกินห้าเซนติเมตร นะครับ สามถึงห้า เซนนี่ฮะแล้วก็กลบร่องนี้ฮะ นะครับก็จะทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้นนะฮะ อ่านี่วัดความลึกได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับในกรณีที่ไม่มีเครื่องปลูกนะครับการปลูกอ้อยเนี่ยฮะ จะปลูกได้นะครับถ้าเป็นในเขตชลประทานปลูกได้ทั้งปีนะครับ แต่ถ้าเป็นในเขต อาศัยน้ำฝนเมื่อกี้นี่ ที่ผมบอกว่าเตรียมดินปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมฮะ นะครับถ้าสามารถปลูกต่อได้เลยหลังจากเตรียมดิน นะครับ อันนี้แห้งงานถ้าเราใช้มันใช้ความชื้นน้อยในระยะแรกนะครับ การปลูกนอกจากวิธีนั้นแล้วนะฮะ ก็จะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือการปลูกโดย เกษตรกรนะฮะ แล้วเราจะให้น้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ ให้น้ำแค่ครั้งเดียวตอน บางท่านเอ๊ะจะงงว่าทำไมมันต้องการน้ำน้อยจังนะฮะ มันต้องการน้ำไม่มากในระยะแรกนะครับเพราะงั้น การให้น้ำแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอนะครับแล้วค่อย กะระยะเวลาให้มันเจริญเติบโตมา ตัวในช่วงฝนนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เกษตรกรไม่มีเครื่องปลูกนะครับ อันนี้ก็ให้ใช้วิธีการชักร่อง แบบอ้อยนะฮะ ชักร่องห่างกันประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เป็นระยะที่เหมาะสมที่เราวิจัยขึ้นมานะฮะ ชักร่องอย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้ท่อนพันธุ์นะครับวางท่อนพันธุ์อ่านี้ให้ดูว่าในกรณีที่เกษตรกรนะครับในพื้นที่ที่มี ดินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ ถ้าเกิดเกษตรกรสามารถใส่ปุ๋ยคอกรองก้นร่องก่อนได้ก็จะดีนะครับ นะครับอันนี้คือการรองก้นร่องด้วยปุ๋ยคอกนะครับฝังปุ๋ยรอไว้เลย นะฮะ ใส่ปุ๋ยคอกเสร็จนะครับ ถ้ามีน้ำจากฟาร์มปศุสัตว์หรือโรงงานอุตสาหกรรมอันนี้ภาพนี้คุณพุทธชาติน่าจะจำได้ดี นี่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเนเปียมันจะดังถึงขนาดนี้ครับเมื่อสามปีที่แล้วนะครับเราไปทำแปลงทดสอบกันที่ข้างบริษัทคอนโพดักครับ ปล่อยน้ำจากระบบไบโอแก๊สครับซึ่งมีธาตุอาหารพืชและก็จุลินทรีย์ครับ เข้ามาในแปลง ฝังรอไว้เลยฮะ มาตีคลุกไว้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเกิด ท่านใดที่มีฟาร์มปศุสัตว์นะครับที่มีน้ำที่ว่าทุกคนไม่ต้องการนะครับปล่อยเข้าก่อนในแปลงนี้เพื่อจะปลูกเนเปียนี่ได้จะดีนะครับ นี่เรามาดูการปลูกแบบเกษตรกรนะครับท่อนพันธุ์นะฮะมี น้องๆหลายคนอาจจะไม่ยังไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะท่อนพันธุ์รูปร่างหน้าตาเป็นไงครับ ท่อนพันธุ์อายุประมาณสามเดือนนะครับเป็นระยะที่เป็นช่วงอายุที่มีความเหมาะสมที่จะนำไปปลูกครับ จะมีตาที่สมบูรณ์มีธาตุอาหารในลำต้นที่เหมาะสมนะครับถ้าเราใช้ท่อนพันธุ์ที่อายุมากไปนะครับถ้าเกินสี่เดือนขึ้นไปนะครับ จะต้องเอามากองบ่มกันก่อนให้มันเกิดรากก่อนนั่นจะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นท่อนพันธุ์อายุประมาณสามเดือนนี่สามารถปลูกนะครับเปอร์เซ็นต์ความงอกจะดีนะครับ ท่อนพันธุ์มาอย่างนี้ฮะ เกษตรกรเขาก็จะใช้วิธีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเครื่องตัดท่อนพันธุ์นิดนึง อันนี้ฮะอันนี้คือท่อนพันธุ์นะครับ ที่แปลงผลิตภัณฑ์ นะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับถ้าสามารถใช้เครื่อง เก็บเกี่ยวขึ้นมาได้ฮะเดี๋ยวให้ดูว่า นะครับ นี่ครับ ท่อนพันธุ์อายุประมาณสามเดือน นะครับ ก็จะมีความเหมาะสมที่จะเอาไป นะครับปลูก อันนี้เป็นฟาร์มเกษตรกรท่านหนึ่งนะฮะที่มีฝรั่งมาดูงานที่จะทำเป็น เพลเลตส่งไปขายประเทศยุโรปนะครับก็ก็มาดูแล้วก็ตอนนี้เริ่มปลูกกันแล้วที่เอาไปปลูกที่ประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ อันนี้เวลาเขาตัดท่อนพันธุ์ครับ อันนี้คือเครื่องตัดท่อนพันธุ์ครับ ที่เราปลูกท่อนพันธุ์อายุประมาณสามเดือนไว้นั่นนะครับถ้าเราใช้แรงงานคนตัดนี่มันช้ามากฮะ ตอนนี้เราใช้เครื่องตัดอ้อยครับ ตัดวางกองนี้เลยฮะเครื่องนี้มันจะตัดได้ประมาณวันละสองร้อยตัน นะครับอ่าผมลืมบอกไปนิดหนึ่งครับการปลูกเนเปียนี่ฮะอัตราท่อนพันธุ์ต่อไร่จะอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ ถ้าเราใช้เครื่องตัดท่อนพันธุ์อย่างนี้มันจะตัดได้ประมาณวันละร้อยตัน นะครับเพราะงั้นถ้าสมมติว่าห้าร้อยกิโลกรัมต่อไร่ก็จะปลูกได้กี่ไร่ครับ วันหนึ่งถ้าสมมติเราตัด สองร้อยตัน สี่ร้อยไร่ถูกต้องไหม อ๋อนะฮะ ตัดได้ประมาณ สองร้อยตันครับเครื่องนี้นะเพราะงั้นการที่เราจะปลูกพื้นที่ใหญ่ที่สามารถทำได้ดี นะครับอันนี้เรามีการพัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตรเข้ามาสนับสนุนตลอดนะครับในวงการเนเปียเนื่องจากว่า มันเป็นพืชที่ไปได้สามทางครับตอนนี้นะฮะแรกๆสุดก็คือเราพัฒนาเพื่อที่จะผลิตเป็นพืชอาหารสัตว์เพื่อที่จะป้อนให้กับสัตว์กินจุทั้งหลาย สัตว์กินจุ ที่ว่านี่ก็คือโคนมโคเนื้อครับมันกินร้อยละสิบใช่ไหมฮะ ของน้ำหนักตัวต่อวัน นะครับกิน หญ้าสดนี่ฮะ ถ้าเพราะงั้นเราต้องปลูกพืชที่มันให้ผลผลิตต่อไร่สูงๆนะครับ เพราะงั้น นอกจากมันจะใช้เป็นพืชอาหารสัตว์ได้อย่างดีแล้วตอนนี้เรากำลังทำเอาไปใช้เป็นพืชพลังงานไม่ว่าจะเอาไปหมักใน ถังเพื่อผลิตไบโอแก๊ส นะครับเหมือนกับประเทศเยอรมนีที่ผมให้ดูสองวิดีโอแรกนั่นแหละฮะ ทำได้อย่างเยอะเลยนะครับหรือเอาไปเผาตรงครับ เนเปียอย่างนี้ครับถ้าเกิดบริษัท ดับเบิล เอ ที่อยู่แถวปราจีนบุรีกำลังจะปลูกอยู่ตอนนี้ปลูกอยู่ สี่พัน ไร่นะครับแล้วก็มีแผนจะปลูก หนึ่งแสน ไร่นะครับเขาจะ ตัดเนเปียเมื่ออายุแก่ๆประมาณสักสี่เดือนนะครับแล้วก็ตากไว้ในแปลงนี้ครับและเอาไปเผาในโรงไฟฟ้า นะครับอันนี้เป็นอีกแบบเป็นลักษณะหนึ่งครับ หลังจากเราได้ท่อนพันธุ์ตัดมาอย่างนี้นะครับตอนนี้มาดูภาพน่ารักน่ารักของพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกเนเปียกันนิดหนึ่งครับ ว่าเขาปลูกเนเปียในกรณีที่ไม่มีเงินซื้อเครื่องปลูกเหมือนที่ผมว่าเขาปลูกกันยังไงครับ เอาท่อนพันธุ์มาวางต่อกันครับหัวท้ายเหลื่อมกันประมาณสามสิบเซนติเมตรครับ เราชักร่องไว้ห่างกันประมาณเมตรยี่สิบนะครับร่องนี้ฮะแล้วลึกประมาณสามสิบเซนห้ามลึกเหมือนอ้อยครับ เพราะว่ามัน ไม่ได้ ความความลึกมันไม่ต้องการลึกเหมือนอ้อยนะครับเอาประมาณสามสิบเซนติเมตรถ้าอ้อยประมาณห้าสิบเซน นะครับ ท่อนพันธุ์วางเหลื่อมกันเห็นไหมครับต่อกันไปอย่างนี้ฮะ นี่การกลบท่อนพันธุ์นะครับ มีหลายแบบนะครับ หลังจากที่เราวางท่อนพันธุ์ไปแล้วนะฮะ อ่านี่ภาพภาพก่อนที่จะกลบท่อนพันธุ์ อันนี้ครับวางท่อนพันธุ์อย่างนี้ฮะ จะต้องปลูกในช่วงดินมีความชื้นนะครับถ้าท่านปลูกข้ามแล้งเหมือนผมเขียนไว้ในหนังสือฮะ จะต้องให้น้ำก่อน ให้ชุ่มเลยหนึ่งวันนะครับให้มันอุ้มน้ำเต็มที่นะครับ แล้วค่อยเอาท่อนพันธุ์ไปวาง นะครับอันนี้คือในกรณีปลูกข้ามแล้ง นะครับ ปลายพฤศจิกาที่เราเตรียมดินไว้นะฮะระเบิดดินดานแล้วก็เตรียมดินไว้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ธันวานี่สามารถปลูกได้เลยนะฮะ ปลูกข้ามแล้งได้เลย เพื่อจะให้มันมาโตแล้วมาเจอฝนในช่วงประมาณมีนาเมษาที่ฝนเข้ามานะครับคือตอนแรกมันยังไม่ต้องการน้ำมากนะครับ นี้การกลบท่อนพันธุ์นะครับก็จะมีหลายแบบอ่านะฮะนี่ในกรณีที่เกษตรกรเขาไม่มีรถกลบไม่ได้ปลูกด้วยเครื่องฮะก็จะกลบด้วยเท้าก็ได้นะฮะนี่คือเทคนิคแบบชาวบ้าน นะครับปาดดินบางๆนะครับประมาณห้าม ห้ามหนาเกินห้าเซนครับ ห้ามลึกเกินห้าเซนนะฮะต้องตั้งไว้เลย ถ้าอ้อยนี้เขาจะลึก ประมาณสิบห้าเซนนะฮะ กลบหนาสิบห้าเซน อันนี้ในกรณีที่ รวยขึ้นมาหน่อยนะฮะมีปัญญาซื้อ เครื่องกลบ อ่านี่ก็ใช้ การกลบอย่างนี้ได้นะฮะ ก็มีการประยุกต์ปาดดินบางๆกลบบางๆนะครับ หลังกลบนะครับ ถ้าในแหล่งที่มีวัชพืช รุนแรงฮะเราก็ใช้ยาคุมวัชพืชเลยตั้งแต่แรกแค่ครั้งเดียว นะครับแต่ถ้าท่านปลูกข้ามแล้งเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ยานะครับ เพราะว่าความชื้นมันจะอยู่เฉพาะร่อง ท่อนหญ้าเนเปียที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ แถบนั้นมีวัชพืชที่รุนแรงท่านต้องใช้ยากลุ่มอะมิทีนหรืออะทาซีนคลุมไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่ามันขึ้นยังไงฮะ ครับ อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้ทำคุมวัชพืชนะครับก็จะมีวัชพืชขึ้นแทนเห็นไหมฮะท่อนพันธุ์ที่เราวางไว้นะครับ ตาที่ถูกฝังไว้นะครับเมื่อได้รับความชื้นก็จะแตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมานะครับให้น้ำแค่ครั้งเดียวนะครับ เราจะให้น้ำมากไม่ได้ถ้าให้น้ำมากน้ำท่วมขังมันจะเน่า นะครับเพราะงั้นเขาจะให้น้ำแค่ครั้งเดียว นี่ในกรณีที่เกษตรกรนะครับ มีแรงงานนะครับเขาอาจจะใช้ ใช้แรงงาน อย่างนี้ก็ได้นะฮะอ่านี่การทำวัชพืช นะครับแปลงนี้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับคุณพุทธชาติผมยังเก็บวิดีโอภาพนี้ไว้เอามาต่อกันนะครับเป็นเรื่องเป็นราว นะครับแปลงหลังบริษัทคอนโปรดักต์นั่นเองฮะ นะครับ อันนี้ในกรณีถ้าเราไม่มียาคุมวัชพืชนะครับเราก็ต้องใช้แรงงานซึ่ง แรงงานก็ค่อนข้างหายากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าปลูกแปลงใหญ่แนะนำเลยครับว่าต้องใช้ยาคุมวัชพืชฉีดคลุมเลยจะง่ายกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันจะคุมวัชพืชได้ประมาณร้อยกว่าวันนะครับร้อยกว่าวันนี้หญ้าเราสูงประมาณสามเมตรได้แล้วนะฮะเพราะงั้น มันจะไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแปลงที่คุมวัชพืชนะครับ แปลงนี้ฮะแปลงที่ใช้ยาคุม วัชพืชไว้นะฮะวัชพืชระหว่างแถวจะไม่มีนะครับมันก็มีเฉพาะต้นหญ้าเนเปียต้นอ่อนเนเปียที่โตนะครับ จะเริ่มโตขึ้นมานะฮะ อ่านี่ให้ดูนี่คือปัญหาเลยของอันหนึ่ง ปัญหาอันหนึ่งถ้าท่านไม่ทำวัชพืชนะครับ มันจะเป็นวัชพืชอย่างนี้ครับ อันนี้การพ่นยาคุมวัชพืช ตอนท้ายนะฮะ ถ้าท่านไม่ทำวัชพืชก็จะเจอปัญหาว่าผลผลิตมันจะไม่ได้ร้อยตันไม่ถึงแน่ฮะต่อไร่ต่อปีเหมือนที่โจทย์ตั้งไว้ให้ผมนะครับ ถ้าท่านคุมวัชพืชดีแล้วนะฮะ มันก็จะค่อยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วแตกกอทันที ครับ เห็นไหมครับวัชพืชแทบไม่มีเลยแล้วก็แตกกอตั้งแต่แรกเลย นะครับ ครั้งที่หนึ่งสามารถตัดได้เลยครับ ที่เรา ชั่งน้ำหนักจะได้ประมาณไร่ละยี่สิบตัน ครั้งแรกเลยนะฮะยังไม่ได้แตกกอเลย นะครับมันจะให้ผลผลิตครั้งแรกประมาณยี่สิบตันต่อไร่เลยนะครับ นี้มาดูเทคนิคการใส่ปุ๋ยแบบพี่น้องเกษตรกรนะครับ ปุ๋ยก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ การที่จะให้ ได้ผลผลิต ตามที่เราต้องการนะครับการใส่ปุ๋ย ครั้งแรกจะต้องมีการให้ปุ๋ยนะครับ นะครับสูตรที่มีไนโตรเจนฟอสฟอรัสสูงนะครับโพแทสเซียมต่ำเราต้องการเร่งรากให้มันเกิดก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้เทคนิคการใส่ปุ๋ยแบบเกษตรกรแต่ถ้ามี งบประมาณก็ใช้นะครับเครื่องใส่ปุ๋ยอัตโนมัติเลยก็ได้นะครับ นะครับเมื่อเราใส่ปุ๋ยอย่างนั้นแล้วฮะพืชมันก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องมาเป็นระยะระยะนะครับ อ่านี่ฮะจะแตกสังเกตไหมครับว่าเขาจะแตกกอตั้งแต่แรกเลย นะครับโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องวัชพืชมาแย่งธาตุอาหารนะครับ แล้วก็จะโตมาต่อเนื่องนะครับ มันก็จะส่งผล นี่ฮะก็จะกลายเป็นไร่หญ้าเนเปียที่ปราศจากวัชพืช นะครับ หมอนี่ไปยืนข้างๆเฉยฮะก็เลย ให้เทียบดูเฉยว่าหญ้ามันอายุประมาณสักสองเดือนนะครับก็เห็นไหมครับจะเริ่มแตกกอตั้งแต่ครั้งแรกเลย นะครับเนื่องจากว่าวัชพืชไม่มีโอกาสขึ้นมานะครับมันจะถูกคลุมไม่ให้โตนะครับ ก็จะโตมาตามลำดับเราจะเก็บเกี่ยวครั้งแรกที่ ประมาณสามเดือนนะครับรากมันจะยึดติดกับพื้นก่อนนะครับนะฮะมันจะแตกกอทันทีเลยครับอันนี้ถ้าเราอย่างที่ผมบอกเน้นเสมอว่าต้องคุมวัชพืชครั้งแรกให้ได้ นะครับ แล้วก็เราจะเก็บเกี่ยวนะฮะก็จะมีการเก็บเกี่ยวหลายแบบที่ผมเล่าเอ่อ อ่าฮะก็จะเป็นไร่หญ้าที่สมบูรณ์อย่างนี้ครับ พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวมาใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นอาหารสัตว์ไปเป็นพืชพลังงาน หรือ ตอนนี้ มีการเอาไปใช้เป็น ปุ๋ยพืชสดนะครับก็คือช็อปในแปลงเลยครับเพื่อทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ การเก็บเกี่ยวนะครับผมก็ได้เล่าไปแล้วนะฮะ ก็จะมีการเกี่ยวหลายรูปแบบนะฮะ นี่ฮะ การปลูกเนเปียในเชิงการค้านะครับในลักษณะของ แปลงใหญ่ๆนะครับจะต้องมีการออกแบบทิศทางการปลูกนะครับออกแบบแปลง ให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเลย นะครับเพื่อที่จะให้เครื่องนะฮะเครื่องเก็บเกี่ยวสามารถให้เข้าทำงานได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับถ้าท่านปลูกผิดทิศทาง นะครับการที่กลับรถไปมาบ่อยๆนี่ก็จะทำให้มีการสูญเสีย นะครับน้ำมันหรือว่าทำให้คนขับนี่ขับยาก เพราะงั้นจะต้องมีการออกแบบแปลงตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นสนามฟุตบอลก็จะปลูกทิศทางที่มันวิ่งตัดเดินหน้าอย่างเดียว นะครับอันนี้จะต้องพิจารณาตั้งแต่แรกเลย นะครับ แล้วก็เอามาทำเป็น พืชพลังงานหรือเป็นอาหารสัตว์ก็ว่ากันไปครับ นี่การใช้ประโยชน์นะครับ หลังจากที่ตัดมาแล้วนะฮะ เก็บเกี่ยวมาแล้วก็เน้นนะครับว่า ให้ใช้เครื่องเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าเนเปียนี่ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการที่ผลผลิตต่อไร่มันเยอะการที่จะใช้แรงงานแบกจากแปลงนี้ทำได้ยากครับเพราะฉะนั้นต้องใช้เครื่องเก็บเกี่ยวนี่การเอามาเลี้ยงสัตว์ครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้คือการเลี้ยงโคเนื้อที่ฟาร์มโคเนื้อนะครับที่สีคิ้วนะฮะ อันนี้ฟาร์มที่มีกินฟางอยู่ตอนนี้กินฟางน้อยลง นะครับอันนี้คือโค พันธุ์โคราชาวากิวมั้งครับรู้สึกจะโคราชาวากิวของมทสที่วิจัยกันอยู่ นี่ครับเห็นไหมครับ เพราะงั้น โคเนื้อโคนมเป็นสัตว์ที่กินจุ เราต้องใช้เนเปียนะครับที่มันผลผลิตเยอะๆมา ให้มันกินมากๆนะครับมันก็จะสอดคล้องกันนะครับ ทำให้สัตว์นี่สามารถเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิตได้นะครับ อ่านี่ฮะคือฟาร์มโคเนื้อนะครับที่ปัจจุบันมีระบบการเลี้ยงแบบใหม่ โคเนื้อนะครับนี่ก็พันธุ์ซาฮิบาน อ่า หรือลักษณะนี้จะเกิดขึ้นได้ในเมืองไทยครับ เดี๋ยวให้ดูว่านี่ฮะ การเลี้ยงโคนมนะครับที่อยู่ใน โรงเรือนขนาดใหญ่อย่างนี้แล้วมีการปลูกเนเปียโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับสัตว์ก็จะมีอาหารกินอย่างสมบูรณ์และก็จะลดอาหารข้นที่มีราคาแพงได้อย่างมากเลย นะครับ นะครับลักษณะนี้นะฮะ การทำหญ้าหมักโดยเกษตรกรนะครับ ถ้าท่านไปเขต นะครับบ้านกุดเต่างับอำเภอ สีคิ้วนะครับหลังบริษัทคอนโปรดักต์นะครับจะมีพี่น้องเกษตรกรหมู่บ้านนี้ครับทำการผลิตหญ้าหมักเพื่อจำหน่ายนะครับ อันนี้หญ้าเนเปียหมักนะครับหญ้าเนเปียข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมีปริมาณน้ำตาลที่พอเพียงนะครับเวลาเราทำหญ้าหมักเนี่ยไม่ต้องเติมกากน้ำตาล นะครับนี่คือการทำ หญ้าหมักแบบเกษตรกรรายย่อยครับ แล้วก็ตอนนี้ขายทำเป็นอาชีพที่ค่อนข้างมั่นคงในในแถบหมู่บ้านนั้นนะฮะบ้านกุดเต่างับนะครับ แล้วก็มีความต้องการปริมาณมากเหลือเกินสำหรับ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในแถบนั้นที่จะซื้อไปใช้เลี้ยงโคนมนะครับเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารข้นนะครับ หลักการง่ายๆก็คือนะครับฉอบหญ้าเนเปียมาแล้วก็บรรจุใส่ถุงนะครับแล้วก็ดูดอากาศออกให้มากที่สุด นะครับแล้วก็ปิดไว้ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับถ้าจะสมบูรณ์ก็จะกลายเป็นหญ้าหมักพร้อมที่จะเอาไปใช้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ มีเวลาค่อนข้างอีกพอสมควรครับช่วงนี้ผมขอเบรก เป็นคำถามเอาคำถามก่อนนะครับแล้วผมจะมีต่ออีกช่วงหนึ่ง เชิญอาจารย์วรพจน์นะครับ ครับมีมีเวลาค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ถามได้เต็มที่นะครับ ครับเบรกสักครู่เนาะ ครับให้ให้ทาง ท่านอาจารย์วรพจน์ได้ท่านได้ ให้ถามคำถามก่อนครับ
ครับก็ตอนนี้ก็พอดีถึงเวลาเบรก เราก็จะเสิร์ฟในห้องเลยฮะแล้ว ก็นั่งกินไปก็นั่งนึกคำถามไหมฮะว่าจะถามอะไร ช่วงนี้ที่ ที่เรา เราฟังมาแล้วเนี่ยอยากจะมีคำถามอะไรจะได้ให้วิทยากรได้พัก สักนิดหนึ่งเพื่อดื่มกาแฟแล้วก็ทานอาหารว่าง นะพวกเราก็ทานกันอยู่ข้างในนี้ หรือใครจะไป พักข้างนอกนิดหน่อยมี ก็เชิญนะครับ มีท่านใดจะสอบถามไหมครับ มี มีไหมครับมีใครจะ เชิญเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับก็อาจจะถามก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่า หกครั้งใช่ไหมต่อปีเนาะปีหนึ่งก็สามเดือนหลังจากตัดแล้วนี่ก็คือจะตัดได้อีกประมาณห้าครั้งเนาะ ใช้ประมาณครั้งละเท่าไหร่ฮะหนึ่งหนึ่งเดือนกว่าหรือยังไงฮะ แล้วก็อยากจะถามว่า ต้นทุนนะครับต้นทุนต่อไร่อย่างแบบชาวบ้าน นะครับ อย่างปีหนึ่งร้อย ร้อยตันใช่ไหม ก็ได้ปีหนึ่งแสนหนึ่งเนาะต่อไร่ ทีนี้ต้นทุนต่อไร่เนี่ย แบบสูงสุดหรือว่าต่ำสุดเนี่ยมันประมาณสักเท่าไหร่นะครับทำไมมันถึงได้ มีไอ้อะไรอยากดูว่า ทำไมมันน่าจะกำไรมหาศาลเลยนะครับ
ครับท่าน พอแนทมีข้อมูลต้นทุนต่อไร่ ทางท่านพ่อมี ข้อมูลไหม
ครับขอบคุณครับต้นต้นทุนการปลูกนะครับก็จะอยู่ประมาณนะครับ มันจะหนักตอนเตรียมดินครั้งแรกนะครับ ก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาท นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการเก็บเกี่ยว นะครับถ้าเป็นการเก็บเกี่ยวโดยใช้ เครื่องแบบเยอรมันนะครับที่ที่เราคำนวณออกมานี่นะฮะ ก็จะอยู่ประมาณไร่ตันละไม่เกิน